สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn จะเจอกับอาจารย์การดาได้ในทุกๆเดือนสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาทั้ง 12 ราศี ซึ่งในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 ของชาวราศีพิจิก ชาวธาตุน้ำ ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมหรือท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพิจิก โดยใช้เกณฑ์การแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำพยากรณ์ที่ออกมาก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ อยากให้ทุกคนรับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย พยายามดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัวเองนะ ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเก็บไปคิดมากหรือกังวลจนเกินไปเพียงแต่เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง ก็นำข้อคิดดีๆ คำแนะนำที่ดีของอาจารย์ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณให้มากที่สุด ดวงจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่การกระทำของเราเอง ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะคน อย่าเอาชีวิตของเราไปฝากกับโชคชะตามากเกินไป แต่จงศรัทธาจากการกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรเราก็จะได้อย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมารับฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Revelation Be candid Inner Knowing 8ไม้เท้านะคะ Judgment 9 ดาบ The Moon 7 ไม้เท้า 1 เหรียญนะคะ อัศวินถือดาบ Queen of Wands 1 ถ้วย แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ The Sun จากการเปิดไพ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานด้านดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก ชีวิตจะมีความก้าวหน้านะ เติบโตไปอย่างมั่นคง มีโอกาสดีๆ พุ่งเข้าใส่คุณมากมาย ก็ต้องคว้ามันเอาไว้นะ อย่าให้หลุดลอยไป มีโอกาสดีหลายเรื่องเลยนะคะ ที่เข้ามาเพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้น คุณจะรู้สึกอิ่มเอมใจสบายใจ เหมือนมีพลังงานแฝงบางอย่างที่ทำให้คุณตัดสินใจลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ถูกที่ควร มีแรงฮึดสู้เจอแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะทำให้คุณบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย มีความชัดเจนกับสิ่งที่ทำ ได้ทำในสิ่งที่ชอบที่มันถนัด ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านที่คุณมีก็จะสามารถนำเอาออกมาใช้ เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณเองคุณจะมีความสามารถรอบตัวนะคะ ได้รับการยอมรับมีคนรู้จักคุณมากขึ้น แล้วก็จะมีข่าวดีไม่คาดฝันเกิดขึ้น อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องเงินเรื่องทำมาหากินนะคะ เจอช่องทางการทำเงินที่จะทำให้คุณร่ำรวยขึ้น หรือจากที่ไม่มีอะไรเลยก็จะเริ่มมีเข้ามาในชีวิต มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันไม่ดีกำลังจะจบลงนะ เพื่อเปิดรับเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเข้ามา หรือคุณอาจจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่มันไม่ได้ดังใจ มีความโศกเศร้าเสียใจ เป็นพลังงานด้านลบที่มันจะกำลังจบสิ้นไป คุณก็ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดี อยากให้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดนะคะ สิ่งดีๆเราก็เก็บไว้เพื่อสร้างกำลังใจให้เรามีแรงต่อสู้ชีวิตต่อไป ส่วนสิ่งที่มันไม่ดีความผิดพลาดต่างๆ ก็ให้มองว่ามันเป็นบทเรียนสอนเราเพื่อไม่ให้เราทำแบบนั้นอีกนะคะ มันเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่จะสอนให้เราเติบโตขึ้น มีความเข้มแข็งมากกว่าเดิม คุณจะได้ค้นพบความสามารถใหม่ๆ จากการแสวงหาของคุณเอง หรือจากพรสวรรค์ที่มันติดตัวคุณมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว มีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นนะคะ คุณมีเซนส์ที่ดีในการมองคนออก ใครดีกับคุณหรือไม่ดีกับคุณ คุณก็จะรู้ ดูออก มีลางสังหรณ์ที่ดี สามารถคาดการณ์เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ คิดอะไรไว้มักจะเป็นไปตามนั้น มีลางบอกเหตุที่เกี่ยวกับเงินนะคะ จะมีความโชคดีเกิดขึ้นกับคุณอีกด้วย ก็หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆ เพื่อผลบุญจะหนุนนำให้เรามีเซนส์ที่ดีในการดำเนินชีวิต รู้ว่าจะทำอย่างไร ทำแบบไหน ที่ทำอยู่มันทำถูกต้องไหมนะคะ มีสิ่งดลจิตดลใจให้คุณคิดได้เอง ชีวิตไม่หลงทางอีกต่อไป แต่เซนส์ของเราก็ต้องควบคู่ไปกับหลักของความเป็นจริงและเหตุผลด้วยนะคะ อย่าถึงขั้นงมงาย อย่ายึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป แล้วก็เปิดใจรับฟังคนรอบข้างบ้างนะคะ คุณจะได้พบสิ่งดีๆที่เป็นมงคลชีวิต ได้สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น อาจจะได้ของขวัญล้ำค่าที่มีคุณค่าทางใจ เป็นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลที่มีแล้วก็จะสร้างความสบายใจให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นของประดับตกแต่งแก้วแหวนเงินทองนะคะ หรือเป็นความสำเร็จจากอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณมีความสุข มีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีความหวัง ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ หากได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เวลาใดที่คุณทำสิ่งดีๆให้กับตัวเอง เวลานั้นนั่นแหละนะคะ คือฤกษ์ดีเสมอ ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีความอดทนพยายาม แล้วสิ่งที่คุณทำก็จะสำเร็จ คุณจะเจอช่องทางในการทำมาหากินเพิ่มขึ้นนะคะ ได้เวลา มีเวลาได้พัฒนาตัวเอง บางคนไปเรียนต่อ เรียนเสริม ไปฝึกทักษะในด้านต่างๆ ซึ่งสามารถนำมาต่อยอดกับงานกับอาชีพที่คุณกำลังทำอยู่ ก็ได้เพิ่มศักยภาพของตัวเอง เหมือนได้ up level ตัวเองให้สูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ คนเรามันก็ต้องมีการพัฒนา ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตถึงจะดี ถ้าย่ำอยู่กับที่ มันก็อยู่กับอะไรเดิมๆ เป็นการใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์ หากคุณอยากได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ ก็ต้องทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ ขอเพียงเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ชีวิตคุณจะก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะ หากก่อนหน้านี้คุณได้ทำบางสิ่งบางอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน ประกอบอาชีพสุจริต มีความอดทนพยายาม สม่ำเสมอกับสิ่งที่ทำ ก็น่าจะถึงเวลาที่คุณจะประสบความสำเร็จสักทีแล้วนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากสิ่งที่คุณบูชาเคารพนับถือ ท่านเล็งเห็นความพยายาม เห็นความตั้งใจของคุณ หากคุณกระทำความดีมาโดยตลอด สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองคุณ จะประทานพรตามที่คุณขออย่างแน่นอนนะคะ ดวงชะตายังโดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศ ถ้าทำงานติดต่อกับต่างชาติก็จะดีมากๆเลยนะคะ ได้ทำงานที่ต้องใช้ภาษา มีเจ้านายเป็นต่างชาติ หรือได้เดินทางไปต่างประเทศ จะไปทำงานไปเรียนเนี่ยถือว่าดีหมดเลยนะคะ ไปเพื่อสร้างอนาคตที่ดี แล้วจะมีชีวิตที่ดีกลับมา มีโอกาสได้รู้จักผู้คนมากขึ้น ได้เข้าสังคมใหม่ๆ มีเพื่อนใหม่ ได้เอาตัวเอง ได้พาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆ มันก็เหมือนเราได้สร้างโอกาสดีๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ ได้ความคิดดีๆ ได้ไอเดียสร้างสรรค์ นำมาสร้างอาชีพ สร้างโอกาสในการทำเงินก็ได้ ทุกๆการเจรจาทุกๆการพูดคุยจะสร้างโอกาสสร้างเงินให้กับตัวคุณเองนะคะ โอกาสเนี่ยมันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลาคุณก็ต้องคว้ามันให้ได้ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นะ อย่าอารมณ์ร้อน ทำอะไรก็ตามต้องมีสตินะคะ อย่าให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล มีสติและต้องคอยเตือนตัวเองอยู่เสมอ อย่าตัดสินใจอะไรในขณะที่โกรธหรือโมโห เพราะจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ แล้วก็อย่าไว้ใจใครง่ายๆ อย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังเยอะเกินไป โดยเฉพาะเรื่องของช่องทางการเงินของเราเนี่ย แม้คนที่เราไว้ใจก็ต้องระวังด้วยนะ บางทีรู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าเป็นคนที่ใจดีขี้สงสารมากเกินไปนะคะ ความใจดีจะเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมาเอาเปรียบเราได้ ก็ควรที่จะระวังตัวไว้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้เรามองโลกในแง่ร้ายเกินไป เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ในความพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยจนเกินไป แล้วก็หาเวลาไปไหว้ศาลหลักเมืองประจำจังหวัดนะคะ เพื่อเสริมดวงให้การงานการค้าการขายมั่นคง ทำบุญลงทานเลี้ยงอาหารผู้สูงอายุก็จะช่วยให้การเงินราบรื่นมากขึ้น ถือศีลไม่กินเนื้อสัตว์ในวันเกิดก็จะทำให้ชะตาชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกปล่อยวางกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น พยายามทำใจให้สบาย อย่าไปยึดติดหรือคิดอะไรเยอะเกินไป ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ อย่าทำอะไรเกินตัว ปัญหาที่เข้ามาไม่ใช่เรื่องใหญ่ที่จะแก้ไขไม่ได้ เพียงแต่ว่าต้องมีสติและรอเวลาเพื่อให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดี ก็ลองปรับใจให้มีความสุขมากขึ้น มองปัญหาให้เป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็จะเจอทางออกในทุกๆปัญหานะคะ นี่ก็เป็นดวงโดยรวมของชาวราศีพิจิกสำหรับเดือนนี้ เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการงานนะคะ คิงถือไม้เท้านะคะ 8 ดาบ Magician 5 เหรียญ Temperance นะคะ เรื่องของการงานของชาวราศีพิจิก การทำงานจะสำเร็จดีนะคะ แม้ต้องเจองานยากแค่ไหนก็ไม่ใช่ปัญหา มันไม่เกินความสามารถของคุณนะ คุณสามารถจัดการได้เป็นอย่างดี ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ อดทนพยายามสำเร็จได้อย่างแน่นอน มีปัญหาเข้ามาก็สามารถที่จะแก้ไขให้มันผ่านพ้นไปได้ หรือหากเป็นงานที่เพิ่งเริ่มต้นทำได้ไม่นานนะคะ ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะ ลองทำไปก่อน ทำอย่างสม่ำเสมอฝึกไปเรื่อยๆ แม้มันจะไม่ได้สำเร็จภายใน1เดือน2เดือน เพราะทุกความสำเร็จมันก็ต้องใช้ระยะเวลาด้วยกันทั้งนั้น ก็อย่ากลัวความล้มเหลวนะคะ เพราะว่าทุกๆความล้มเหลวมันก็คือบทเรียนที่จะสอนเราได้ดี หรือทำให้เราได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตก็ได้ บางคนน่ะทำมาหลายอาชีพนะ กว่าจะเจออาชีพที่ใช่ การลงมือทำจะทำให้คุณได้รู้นะคะ ว่าคุณชอบอะไรถนัดอะไร คิดจะทำอะไรก็ขอให้ลงมือทำแค่คุณคิดจะทำมันก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้การทำงานของชาวราศีพิจิกก็จะราบรื่นดีนะ การติดต่อการประสานงานต่างๆ ก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ความคิดและไอเดียของคุณจะได้รับการยอมรับ ถ้าคุณทุ่มเทกับงานที่ทำก็จะสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ใครที่จะเดินทางไปเจรจาธุรกิจการค้าการขายใดๆ ทำอาชีพเป็นเซลล์เป็นนายหน้าต่างๆ ก็จะได้เงินได้ลูกค้า ได้เซ็นสัญญาทำธุรกิจร่วมกัน ได้หุ้นส่วนที่ดีที่จะมาช่วย support การเงินช่วยบริหารให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น นักลงทุนเก็งกำไรทั้งหลายก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีจากสิ่งที่คุณได้ลงทุนไปนะคะ ได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ แต่ก็ระวังความโลภนะ จะทำให้เสียมากกว่าได้ อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำนะคะ แม้จะได้เงินเยอะกำไรงาม แต่ถ้าพลาดท่าก็อาจจะหมดตัวได้เหมือนกัน หรือคุณจะได้รับมอบหมายงานเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นงานที่มันไม่ถนัดไม่ชอบ แต่มันก็ต้องทำอยู่ดีนะคะ แม้งานที่ทำอาจจะดูน่าเบื่อดูจำเจ แต่ขอให้คิดในแง่ดีเข้าไว้นะ อย่างน้อยๆแล้วก็มีงานทำนะคะ เราทำงานแล้วก็มีเงินใช้ มีคนที่ลำบากกว่าเราเยอะนะ มีคนตกงานมากมาย เราถือว่าโชคดีมากๆนะคะ ที่ยังมีงานทำ คิดอย่างนี้จะดีกว่า ใครที่ทำอาชีพขายพวกน้ำนะคะ ขายเครื่องดื่ม ขายพวกชากาแฟ ชานม ก็เป็นของเย็นๆนะ พวกไอศกรีมนะคะ ไอศกรีม น้ำแข็ง ช่วงนี้ก็จะขายดีนะ หน้าร้อนนะคะ ก็สร้างกำไรเป็นกอบเป็นกำ ส่วนเรื่องของการเรียนนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ค้นหาตัวเองเจอนะคะ รู้ว่าอยากที่จะทำอะไรในอนาคต หลายคนก็พยายามค้นหาตัวเองมานานนะคะ ก็ถึงเวลาที่คุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณชอบอะไร ถนัดอะไร อยากมีชีวิตแบบไหน คุณอาจจะเจอแรงบันดาลใจดีๆ จากคนเก่ง คนที่เขาประสบความสำเร็จ คุณก็อยากจะสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะ ก็ต้องตั้งใจเรียนนะ ตั้งใจอ่านหนังสือให้มากๆ ทุกความสำเร็จมันก็มาจากความขยัน ความพยายาม วางแผนชีวิตเป็นสเต็ป เป็นขั้นเป็นตอน ก็จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็อย่าท้ออย่าเบื่อนะ เหนื่อยตอนนี้ลำบากตอนนี้ เพื่อที่เราจะได้สุขสบายในวันข้างหน้า ยิ่งถ้าเห็นครอบครัวของเราลำบาก มันก็เป็นแรงผลักดันที่อยากจะทำให้เรียนหนังสือให้สูงๆ เรียนจบไวๆ การศึกษาจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้น ท่องประโยคนี้เอาไว้นะคะ เพื่อกระตุ้นให้เรามีความพยายามตั้งใจเรียนหนังสือต่อไป ความสำเร็จรอเราอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวมาต่อเรื่องของการเงินนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ6ถ้วย คิงถือเหรียญ1ดาบ Hermit เรื่องของการเงินนะคะเงินยังถือว่ายังเข้ามาดีอยู่เงินส่วนมากก็จะมาจากความขยันนะความขยันในการทำมาหากินของตัวคุณเองมาจากความคิดจากไอเดียที่คุณคิดค้นขึ้นมาอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิมๆของเก่าๆให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นใครที่ทำธุรกิจซื้อมาขายไปธุรกิจเก็งกำไรต่างๆก็จะได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจจะเกิดความโชคดีจากการเดินทางนะคะการพูดคุยเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองจะสำเร็จดีคุณจะได้รับความเชื่อถือมีเครดิตดีนะคะแต่ถ้าใครคิดจะกู้เงินมาทำธุรกิจมาขยับขยายกิจการขยายสาขาก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะอย่าทำอะไรเกินตัวเกินกำลังทรัพย์ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่าใจร้อนนะคะก้าวอย่างช้าๆแต่มั่นคงดีกว่าก้าวไวๆแต่เกิดความผิดพลาดสะดุดหกล้มนะก็จะเกิดความเสียหายได้ช่วงนี้การเงินของชาวราศีพิจิกก็ถือว่าคล่องตัวดีนะคะมีเงินใช้จ่ายสบายๆไม่ถึงกับเดือดร้อนอะไรนะถ้าติดขัดเรื่องเงินจริงๆคุณก็สามารถหาเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายได้ทันตลอดเพราะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินได้มากแต่ก็ใช้เก่งอยู่เหมือนกันนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยแม้เราจะหาเงินได้เยอะแต่ก็ยังไม่สามารถใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้ได้เงินมาก็แบ่งสรรปันส่วนให้ดีส่วนนี้เก็บส่วนนี้เอาไปลงทุนส่วนนี้เอาไว้ใช้จ่ายถ้ามีการวางแผนการเงินเป็นอย่างดีก็มีโอกาสที่จะมีเงินเก็บกับเขาได้เหมือนกันนะคะถ้าคิดจะออมเงินต้องออมในรูปแบบของฝากประจำซื้อฉลากออมสิน ซื้อสลากออมทรัพย์นะคะซื้อกองทุนหรือซื้อเป็นประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์ก็ได้พออายุเยอะๆถึงเวลาครบกำหนดก็จะมีเงินก้อนโตเอาไว้ใช้ถ้าเก็บเงินในรูปแบบของเงินสดมันจะเก็บได้ยากนะคะเพราะมีแต่เรื่องให้ต้องใช้จ่ายตลอดก็ลองศึกษาการลงทุนในรูปแบบต่างๆดูว่าอันไหนมันเหมาะกับเราแล้วก็ช่วงนี้จะใช้เงินไปกับลูกกับหลานนะคะพวกค่าเทอมค่าเล่าเรียนต่างๆหมดเงินไปกับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงผู้น่ารักนะใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะค่าอาหารค่ารักษาพยาบาลอุปกรณ์ของเล่นต่างๆต้องมีครบนะตัวเองอดไม่เป็นไรสัตว์เลี้ยงของเราต้องกินอิ่มนอนสบายไว้ก่อนนะคะรวมทั้งจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางจะมีเรื่องของการเดินทางกระทันหันนะคะไม่ทันได้วางแผนนะต้องไปดูงานด่วนไปประชุมด่วนเดินทางแบบไม่ทันตั้งตัวก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนอกเหนือจากที่เราวางแผนไว้อยู่เรื่อยๆนะคะก็อาจจะมีขัดใจบ้างแหละนะวางแผนการเงินเป็นดิบดีสุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามแผนสักทีมันก็เป็นธรรมดานะคะดังนั้นเราก็ต้องมีการ เก็บเงินสำรองเอาไว้บ้างก็จะดี ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็จะมาจากการเดินทาง การแสวงหาสิ่งต่างๆ การทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองนี่แหละนะคะ คือการสร้างโชคลาภให้เกิดขึ้นด้วยตัวของคุณเอง โชคลาภจากความขยันหมั่นเพียร จากความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ จังหวะชีวิตที่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างเหลือเชื่อ คิดดีทำดีเข้าไว้นะคะ แล้วสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยวมาต่อเรื่องของความรักนะคะ 2 ดาบนะคะ 5 ไม้เท้า 3 ดาบ 2 ไม้เท้า 6 เหรียญนะคะ ความรักของคนมีคู่ มีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ในเดือนนี้คู่รักก็ระวังปัญหาการใช้อารมณ์ต่อกันให้มากๆ ปัญหาความหึงหวง ความไม่เข้าใจกันนะ ต่างมักใช้อารมณ์ตัดสินปัญหามากกว่าเหตุผล คุณอาจจะเรียกร้องความรัก เรียกร้องความสนใจมากเกินไป คาดหวังกับคนรักไว้สูงนะคะ อยากรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้นานที่สุด หวังให้คนรักจะต้องตามใจตัวเองไปซะทุกอย่าง พอไม่ได้ดั่งใจก็งอนไม่พูดด้วย บางทีความอดทนต่อกันก็ค่อนข้างจะน้อยลงทุกที คุณอยากให้คนรักเข้าใจและอยากจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณมากกว่านี้ หรือหากเพิ่งคบกัน คุณก็อยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ ถ้ามันไม่เหมือนเดิมหรือมันน้อยลงก็อาจจะทำให้คุณตัดสินใจอะไรได้ง่ายขึ้นก็ได้ แต่จริงๆแล้วคุณก็ไม่อยากจะให้ปัญหามันจบด้วยการเลิกลา ก็กำลังหาวิธีปรับเข้าหากันอยู่ก็ได้นะคะ บางคู่อาจจะแยกกันอยู่สักพักนึงนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โต เพียงแต่ว่าแยกกันเพื่อปรับอะไรบางสิ่งเพื่อปรับอะไรบางอย่างมากกว่านะคะ แต่จากการเปิดไพ่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะไปจากกันในตอนนี้นะ ยังคงต้องอยู่กันต่อไปนะคะ อยู่กันด้วยความผูกพันที่มันตัดขาดกันยาก หรือที่ต้องอยู่ด้วยกันเพราะมีภาระหน้าที่เรื่องลูกเรื่องหนี้สินที่มีร่วมกันก็ได้นะคะ ก็เป็นเดือนที่คู่รักต้องเพิ่มความอดทนอดกลั้นต่อกันให้มากๆ ถ้ายังต้องการที่จะอยู่ด้วยกันต่อไปต้อง ก้าวข้ามปัญหาด้วยสติและก็เหตุผลมากกว่าที่จะเรียกร้องเอาคำตอบใดๆทั้งนั้น แต่ถ้าทุกอย่างมาถึงจุดที่รับไม่ไหวต่างพยายามแล้วก็ยังไปต่อกันไม่ได้ ก็คงต้องจบความสัมพันธ์ด้วยเหตุผลที่ควรจะเป็นนะคะ ก็เป็นธรรมดาของชีวิตคู่แหละนะคะ ที่จะมีบททดสอบเข้ามาหลากหลายรูปแบบ คุณทั้งคู่ต้องใช้สติและต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหากล้าเผชิญกับความเป็นจริง ปัญหาทุกเรื่องมีทางออกอยู่เสมอนะคะ ส่วนสำหรับคู่รักที่แต่งงานกันแล้วนะคะ หากมีการทำผิดต่อกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็ต้องพร้อมที่จะให้อภัยกันและกันเสมอ ซึ่งหากยังทำผิดในเรื่องเดิมๆไม่พยายามปรับปรุงตัวเอง การให้อภัยก็คงจะไม่มีประโยชน์ ก็ลองพูดคุยหาทางออกในทางที่ดีที่สุด ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะคะ แม้ความจริงจะเป็นสิ่งที่เจ็บปวด แต่ก็ต้องรับให้ได้นะคะ ชีวิตยังคงต้องก้าวเดินต่อไป ก็ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆ แต่ถ้าคู่รักก้าวผ่านวิกฤตความรักครั้งนี้ไปได้ ก็จะทำให้คุณสองคนรักกันมากขึ้นนะคะ นี่มาต่อที่ความรักคนโสด Lover สามเหรียญนะคะ King of Cups เด็กถือดาบ The Star นะคะ ความรักของคนโสด ก็เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามาให้กระชุ่มกระชวยใจอยู่บ้าง ได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ ได้เริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับใครบางคน คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่คุณแอบรักแอบชอบอยู่ก็ได้ เป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือคุณจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่มีอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ แต่อายุที่แตกต่างกัน ก็ไม่เป็นอุปสรรคที่จะคบหากันนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขกับคนที่คุณได้เลือก จะรู้จักกันจากการที่ทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี อาจจะเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก จากเพื่อนก็เปลี่ยนสถานะเป็นแฟน การที่รู้จักกันมานานมันก็ทำให้ทราบนิสัยใจคอไลฟ์สไตล์กันดีอยู่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์รักกันได้ง่ายขึ้น หรือบุพเพสันนิวาสจะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันโดยบังเอิญนะ อยู่ไกลแค่ไหน เมื่อเป็นคู่กันแล้วยังไงก็หากันจนเจอนะคะ การเดินทางการเข้าสังคมจะทำให้มีโอกาสได้เจอผู้คนมากมาย มันก็เป็นการเปิดโอกาสที่ทำให้คนโสดได้เจอคนที่ถูกใจ การเจอกันมันไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ แต่เป็นเพราะต่างมีบุญมีวาสนาต่อกันนั่นเอง ใครที่อยากจะมีแฟนนะ แต่ไม่เห็นมีใครเข้ามาจีบสักที ก็ต้องหมั่นเข้าสังคมนะคะ ทำตัวเองให้มีคุณค่าน่าค้นหา ถ้าคุณเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครชอบอยู่เงียบๆคนเดียว การมีแฟนอาจจะไม่เหมาะกับคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากมีใครสักคนเข้ามาดูแลก็ต้องเปิดใจ และพร้อมที่จะมีความรักเข้ามาจริงๆ เมื่อมีเข้ามาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะ ความรักก็เปรียบเสมือนต้นไม้ที่ต้องคอยรดน้ำคอยพรวนดิน มีแฟนก็ต้องหมั่นดูแลนะคะ การจะรักใครสักคนต้องเติมความห่วงใยใส่ใจกัน ความรักมันถึงจะไปกันรอดนะคะ หากคุณพร้อมแล้วที่จะมีความรัก คุณก็จะมีความสุขกับรักครั้งนี้อย่างแน่นอน และที่สำคัญไม่ว่าความรักจะเข้ามาในรูปแบบไหน ก็อย่าลืมรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ เดี๋ยวมาปิดท้ายในเรื่องของสุขภาพ 5ถ้วยนะคะ 6ดาบ 2ถ้วยนะคะ สุขภาพร่างกายช่วงนี้ของชาวราศีพิจิก ก็ระวังจะมีอาการวูบหน้ามืดปวดหัวเวียนศีรษะ อาจจะเป็นเพราะว่าพักผ่อนน้อยอากาศร้อนนะคะ ใครที่มีความดันไม่ว่าจะเป็นความดันสูงหรือความดันต่ำก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะ ก็ทานยาตามที่หมอบอกหาเวลาออกกำลังกายบ้าง เล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะ รวมทั้งระวังการเดินนะ ระวังจะเดินสะดุดหกล้มเป็นแผลถลอก ซึ่งมันก็มาจากความประมาทของตัวคุณเองล้วนๆ จะลุกนั่งเดินเหินไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวัง อย่าทำอะไรไวเกินไปนะคะ ไม่ฉะนั้นจะทำให้เราเจ็บตัวได้ แล้วก็ระวังโรคที่มาจากการมีเพศสัมพันธ์ แต่ถ้าเรามีการป้องกันระมัดระวังดีๆ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ระวังเรื่องของอาหารการกินนะคะ หลีกเลี่ยงทาน หลีกเลี่ยงพวกอาหารดิบๆสุกๆนะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงทำให้มีอาการท้องเสียท้องร่วงนะคะ พยายามทานอาหารที่มันปรุงสุกจะปลอดภัยกว่า แล้วก็ระวังเรื่องของความเครียดคิดมากกังวลไปต่างๆนานา ก็ต้องพยายามปรับลดลงให้ได้ อย่าเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา เพราะมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ อย่าไปกังวลกับอนาคตมากเกินไปด้วยนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดจะดีกว่า นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพิจิก และชาวลัคนาพิจิกสำหรับเดือนนี้ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Kanda Payakorn ฝากกดติดตามนะคะ กดถูกใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาประจำเดือน ก็อยากให้เข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะ มารับพลังบวกร่วมกัน ใครที่กำลังหมดพลังหมดไฟกับการใช้ชีวิต ก็ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวกสร้างกำลังใจ ให้คุณมีแรงต่อสู้ชีวิต มีแรงขับเคลื่อนก้าวไปข้างหน้า ใครที่มีพลังชีวิตที่ดี ความรู้สึกที่ดีก็แบ่งปันส่งต่อให้กับคนอื่นๆ ให้คนรอบตัวบ้างนะคะ ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้ แล้วโลกใบนี้ก็จะมีความน่าอยู่มากขึ้น สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านมีความสุขกายสบายใจ เกิดความโชคดี ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่น สมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ